สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Papamamafamily วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กไข่ญี่ปุ่นนะคะ สูตรนุ่มฟูแล้วก็ไม่ใส่สารเสริมใดๆนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำน้ำมันรำข้าวไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำมาเทในอ่างผสมได้เลยนะคะ แล้วก็ร่อนแป้งกับเกลือลงไปเลยนะคะ ซึ่งการร่อนแป้งค่ะจะทำให้เนื้อเค้กอะค่ะ นุ่มแล้วก็ฟูขึ้นนะคะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เติมนมอีก 80 กรัมนะคะ เราจะใช้เป็นนมสดนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะ เนื้อแป้งอาจจะเหนียวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆเคาะลงไปนะคะ เสร็จแล้วเติมนมให้หมดเลยนะคะ ทั้ง 80 กรัมเลยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเติมไข่แดงอยู่ 6 ฟองนะคะ คนผสมให้เข้ากันกับเนื้อแป้งได้เลยนะคะ คนจนแป้งเนียนเลยนะคะ ให้ไม่มีเม็ดแป้งเลยนะคะ ให้จนเนื้อแป้งเนียนละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตีไข่ขาว 5 ฟองนะคะ ย้ำนะคะ ไข่ขาวแค่ 5 ฟองเท่านั้นนะคะ ตีให้จนฟองหยาบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเติมครีมออฟทาร์ทาลงไป 1/2 ช้อนชานะคะ ตีจนฟองขึ้นประมาณขึ้นเนียนนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเติมน้ำตาลไอซิ่งอยู่ 125 กรัมนะคะ ให้เพื่อนๆแบ่งใส่ประมาณ 3 ครั้งนะคะ ขั้นตอนแบ่งใส่ค่ะ ให้เพื่อนๆค่อยๆแบ่งใส่นะคะ แล้วก็ตีขึ้นฟูสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อย สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้เนื้อน้ำตาลนะคะ รวมกับไข่ขาวจนเป็นเนื้อเมอแรงนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนยอดตั้งนะคะ สำหรับตัววานิลานะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใครที่อยากให้มีกลิ่นหอมของวานิลาก็ใส่ก็ได้ แต่ถ้าบางคนที่ชอบกลิ่นของไข่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราตักเมอแรงนะคะ มาคนผสมกับส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ค่อยๆตักแบ่งลงมาใส่นะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆตะล่อมไปนะคะ อย่าใช้แรงเยอะนะคะ แต่ในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแม่นกตีแรงนะคะ คือเราไม่ได้ตีแรงนะคะ อันนี้เป็นการเร่งสปีดของวิดีโอเท่านั้นนะคะ ผสมให้หมดเลยนะคะ ให้นำเมอแรงมาผสมให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเทใส่พิมพ์นะคะ สำหรับพิมพ์นะคะ แม่นกใช้พิมพ์เค้กนะคะ 2 ปอนด์ขนาดสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆเกลี่ยหน้านะคะ ให้แบบค่อนข้างเรียบนิดนึงนะคะ สำหรับส่วนผสมนี้นะคะ แม่นกจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ สำหรับอบในตู้อบ1ส่วน แล้วก็อบในหม้อทอดไฟฟ้านะคะ สำหรับการอบนั้นนะคะ แม่นกจะให้รองถาดด้วยน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะเป็นการกระจายความร้อนนะคะ จะทำให้เค้กไข่ของเราอะค่ะ นุ่มและขึ้นฟูแล้วก็หน้าไม่แตกนะคะ ใช้ไฟอยู่ประมาณ 150 องศา ใช้เวลาอยู่ 50-60 นาทีแล้วแต่เตาบางคนนะคะ สำหรับหม้อทอดนะคะ ให้เพื่อนๆรองหม้อทอดด้วยน้ำเช่นกันนะคะ ใช้ไฟอยู่ประมาณ 150 นะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เช็คความสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดออกมา ก็แสดงว่าเนื้อเค้กสุกแล้วนะคะ สำหรับเนื้อเค้กที่อยู่ในตู้อบนะคะ สามารถเอาออกมาพักข้างนอกได้นะคะ แล้วก็แกะออกจากกระดาษไขนะคะ แล้วก็คว่ำหน้าไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อเค้กอะค่ะ ค่อนข้างนิ่มแล้วก็เด้งดึงมากเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นกหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ